หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนั้นละเลยไม่ตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อจนทำให้มีเจ้าหน้าที่และมีผู้ต้องกักหลายรายที่ติดเชื้อโควิดไปล่าสุดมีคำสั่งเด้งผู้กำกับแล้วครับ พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ถากูลปุญญสิรินะครับผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3เซ็นคำสั่งกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3ใจความว่า หลังจากที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารจากสื่อมวลชนเมื่อวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมีข้าราชการตำรวจและบุคลากรในสังกัดรวมถึงผู้ต้องกักในความรับผิดชอบติดเชื้อโควิด -19 ประกอบกับอาจจะมีการปล่อยปละละเลยขาดการควบคุมกำกับดูแลเอาใจใส่รวมถึงช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาจึงให้พันตำรวจเอกจักรยังให้ผลผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3โดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม และให้พันตำรวจเอก หฤทธิ์เอกอุรุรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3รักษาราชการแทนมีผลตั้งแต่วันที่31กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่จับแรงงานต่างด้าวแต่ไม่ยอมแยกกักตัวให้ดีไม่คัดกรองจนเชื้อมันระบาด แต่ว่าทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยืนยันนะครับออกเอกสารชี้แจงออกมาเลยว่าคนต่างด้าวทั้ง4รายผ่านจุดคัดกรองและมีใบรับรองผลการตรวจว่าไม่พบเชื้อครับ
ทางผู้บัญชาก็ได้สั่งการแล้วครับก็ดูแล้วถ้าเกิดประเมินแล้ว มีผู้ต้องกักที่ติดเชื้อเยอะนะครับ เราอาจจะต้องไปลงมาสนามชั่วคราวนะครับโดยเบื้องต้นผมได้ประสานไปทางจังหวัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะประสานทางสาธารณสุขจังหวัดรับทราบในส่วนนี้ครับ